ปลาซิว
มก แนมเห็นอยู่บ่พี่น้องยอๆอยู่
เออรวยมก
อืม
ว้า โธ่
อ่อนซ้อนเลยพี่น้อง
อ่อนช้อนเด้
เต้นดงดงมีแต่ปลาซิวแตกสวดสวด ปลา
มาตักตักเอามาคำ
ปลาอ่อนซ้อนปลาเค็งหน่อยพี่น้องอู้แตกสวดสวดเดี๋ยวเขาเสียวใส่กระถางแล้วไปปล่อยอยู่อยู่เทิงเนาะ ขอบ่อยากถ่ายเลยตอนนี้ ขอยยันโจร
ไม่น้อย
ขอยยันโจรหู
สู้
มันออกแล้ว
สู้
บ่ได้เอาใบตองกุ้งปกนะคะ นี่
อีตา
สบายดีเด้อสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนสวยเนาะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ดีพี่น้องลงมาแต่หาโมงเช้าตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงแล้วเนาะกินข้าวเช้าแล้ว
สบายดี
ตอนนี้ซอนอยู่กับซีมอนกับพรไซสิพากันเอาปลาเค็งหน่อยไปปล่อยนี่ ปลาบุเนี่ยมันบักหลายๆนึงมันหน่อยแห้งเนาะเสียเอาไปปล่อยไว้อยู่หนองแล้วก็ บ่มีเสียเอาเหยียงมาล้อมไว้ไปหำยัง บรรยากาศมื้อนี้ก็ครึมๆแดดก็อยากออกอยู่ ทั้งอยากครึ้มทั้งอยากแดดเนาะ แต่ว่าน้ำในคันนาก็คือยังไหลเรื่อยๆเด้อทุกคนนี่เบิ่ง ตอนนี้มันสามารถเห็นวิวเห็นหยังได้แล้ว มื้อเช้านี่เสียดายแฮง เอื้อยลงมาน่ะน้ำท่วมเบิดแฮมคันนาน่ะแบบว่ามันมันขาวจากจานอยู่นั่นเด้ แต่ว่ากล้องข่อยมันมันบ่เห็นหุ่งปานใดถ่ายไป คันแม่นว่าของบ่มีน่ะสิคักอยู่ บ่ได้พากันใส่เกิบซำเด้ขึ้นมา เดี๋ยวยกโต่งอีกบัดนี้ซ้อนจังสิขึ้นไปเปลี่ยนชุดเนาะ ไปใส่ ส่งขายาวก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะจ๊ะ
น้องไงเดี๋ยวรอจิ
ซุมเฮากำลังขัดขัดเบากี้ <laughs> หอบนี่ปล่อยให้เราซะก่อนเพราะว่ามันยังสิลงหลายเทื่ออยู่เนาะ
รอบหน้าก็บ่ปล่อยอยู่น้องก็
<laughs>
แข่งกันมองไปสิใหญ่
เนาะลองลองเลี้ยงอัน ลองปล่อยแข่งกันเบิ่งว่า เปรียบเทียบนะทุกคนอยากรู้ว่าน้องใดมันสิใหญ่กว่ากันแต่ น้องนี่ปีที่แล้วเนี่ยขนาด เอามาปล่อยบักหลายๆหนึ่ง แต่พอตอนหน้าแล้งเฮามาเอาน่ะจักมันไปไสเบิด ตัวน้อยนำ แต่ว่าเบิ่งทางหลังในซ้อนก็ยังอยากหลงว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเนาะ นี่ ตอนเฮามาปล่อยปีที่แล้วมันก็เป็นแบบนี้แล้วฮะ ก็เป็นตาใหญ่
มันเป็นตัวใหญ่เนี่ยมาที่แล้วบ่ใหญ่
<laughs> เทเลยค่ะ นี่ นี่ทุกคนโอ้ ใหญ่ไว้เด้อลูก เรียบร้อย
ไงเด้อ
เบิดกระถาง
เป็นมาตัวซ้ำเก่าไปได้เด้
<laughs>
ขึ้นมาขึ้นมาทางทางนั่นเลย มันเสีย
พวกนี้
มันคือจริง
น้องนี่ป๊าดอ่อนซ้อนหมักถั่วปลารวยเด้
โอ้ดกเลย
ปิดลงไปเลยบ่สิตำอยู่บ่ตอนเพลนี่นะ สิตำหยังตำ
มาคิดสิตามกินแตง
ตำมักถั่วหรือตำมักแตง คันดูย่างก็บ่เอา เบิ่งน้องพี่น้อง
ตัวปี
นี่นี่เฮาต้องหาอันนั้นมาปิดที่นี่ เอาแยงมาปิดมื้อแลงเราสิซื้อแยงมาอย่าเพิ่มออกก็แล้วกัน ปาดระวังเหยียบนะ ปาดสะอ่อนเด้บางหำ
ตัวข้างหลัง แล้วปลูกดก
ปอ งามแฮงทุกคน แต่สะอ่อนซื่อๆหั่นแหละพ่อมีเป็นของเจ้าของแล้วก็บ่อยากเนาะ เพราะว่า
บ่ได้คิดอยาก
เออ คืออย่างสวรรค์เองอ่ะอีแม่เราก็ปลูกข้างหนึ่งในหนาเทียงน่ะก็พ่อปานนั้นบ่ได้ต่ำพ่อบ่ได้เด้
มาคิดบ่มีแต่คิดอยากกันเลย
อือบ่มีได้อยากป้อนอ่อนซ้อนเด้เนาะ นี่ ปะ ลงโต่งจ้ะ ยกอีกบาทนี่จังสิขึ้นเมื่อเที่ยงอืมเหยียบน้ำพี่หมอบเต็มๆเลย ไป
เอาดอก
พี่น้องในระหว่างที่ทายามลี่หอบที่ที่สี่เนาะ พรเฮ็ดไข่บ่
ยึดตา
แม่นติ อ๋อพรไซมาตัดใหม่เลยเห็นเห็ด เห็ดตาปาดดอกซ้ำหนาเลยมันเฒ่าแล้วบ่จังหำ ปาดพี่น้อง
มันอยากเถาเลยฝนตกหามันนอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่
อืม มันโซมแหงอยู่
เออมันก็โซ
เอาเลย เอาเลย
โอ้ย เอาออกมาจะก่อน
<laughs> ออกมามุ่นบ่จังหำ
เออ เออ
สองดอกมันเป็นพ่นปวกกลางกอไผ่ กอไผ่ลงเลิน
เออหา
โหปัดแผ่ใส่หนาจะดู ใหญ่ใหญ่สิ
งุมใส่พอดีนะ
นี่ไงแนวมาสิ ใหญ่กว่าหน้าอีกปอดเลือด <laughs> แล้วอีกดอกหนึ่งอยู่จอมโพนปุ๊ ปอ อืมจนแมงอนากินมันละได้ค่ะ แมงขมวน
จะมันอยู่ติดปีเลยใส่ โอ้ มุนหมดเลย
เถาแห้งบ่ดอกนะป้ามันไปเสือซะหำ
มันเป็นเสียดอกเลย ไป
ปะออกมา
หมด
ยามอีกรอบพี่น้องรอบซ้ายเนาะ
เดี๋ยวเราสิมายามอีกเทื่อหนึ่งเนาะเทื่อที่ ยกเทื่อนี้สิเป็นเทื่อที่สี่เนาะทุกคน น้ำก็เริ่ม ลดลงแล้วเนาะ เพราะว่าฝนมันเซาตก
ว่าสิได้หลายบ่เนาะ
แต่ว่ารอบที่สามที่เรายามขึ้นไปวังกี้นี่นะก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าปลาซิวหลาย แต่ถ้ามาเบิ่งยอหอบที่สี่นี่เนาะ สิได้
มาอยู่คนละฝั่งบ้านใต้ไปฝั่ง
ส่ำใด
แบ่งกันนะ
อู้
ดึงขึ้นมา
ปลาซิว
มก
แนมเห็นอยู่บ่พี่น้องยอๆอยู่
เออรวยมกอันชมคำ
ว้า โธ่
อ่อนซ้อนเด้พี่น้อง
อ่อนช้อนเด้
เต้นดงๆมีแต่ปลาซิวแตกสวดๆ
มาตักตักเอามาคำ
ตอนครับพี่น้องกับปลาขอปลาเข็งปลาซิว
ดึงแล้วคุณที่ตักดึงแล้วคุณ
ซิวร้ายขนาด
ตาข้างไหน
หมานหมานหมาน
ที่ตักทางพี่
ดึงยำมาอีก
ปลาอย่าอย่าติงปะแป๊บหนึ่ง
นี่เขาว่าจะตาข้างพุ่น
ตักตักตัก
สะอ่อนเด้
มาสิจับ เอาเพิ่มนั่นแหละ
รอบนี้ก็ถือว่า ก็ได้หลายอยู่พี่น้องก็หมานอยู่
มานมานมาน
กำเริ่มลงแล้วปลาซิวนี่
อันนี้เป็นรอบรอบที่สี่แล้วพี่
มานมาน
ไปถ้าคุณนะลิฟต์เขาป้อนหัวเขานำบ่ได้ติตะลวย
น้อง หน้ากับตะวันยามไปแล้ว
ของกูมันเลิกด้วยเขานะนวล
ตอนห้าโมงนะเรายามนะหั้นก็ได้ได้กะตอหนึ่ง
บ่อยากให้มันตักขี้ดินบ่อยากตักขี้ดินนี่นะ
ตักตักตัก
ระวังปลาค่อเต้นเด้อลูก
โอ้โตนลงเบิดเลยนะ
สะออนบ่พี่น้อง
ตักที่ดินเอาสักก้อนป้าน้ำมือนะ
คือช่วงนี้สิเป็นช่วงปลาลงลีเนาะทุกคนเทศกาลยามโต่ง
บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับมาแล้ว
อีเงินอีเงิน
นี่หมานหมานหมาน
รักกินป่าเองเด้อฮะ
ว่าจะป้า
เอารถ
โดนครับ
เดี๋ยวดึงมาตั้งกี่ที
เอามาล้างทางที่จับมาหัวปล่อยลงทางหัว
เออ
ก็คล้องแต่แค่นี้
ว้า
แน่ออกไปแล้วตัวนึงเอา
คัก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 
ตักแล้วพี่น้อง
เออตะวัน
คัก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 
น่ะ โอ้สุดยอด
ปาโทสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกูแล้วจะไล่ไปแห้ง
เดี๋ยวเต็มทางอายะบาทนี่
ปลา
ทั้งน้อยเนี่ย
ปา โท
ยามที่หนึ่งเต็มถังเลยจ้ะ
นี่ เต็มทางอายะเลยบาทนี่ โอ้ย
ป้าไปแล้วป้า
เอาเอา
นะ นกเอาสะก้อนป้านะก้น ก้นถังก้นถังลงไว้นะยกขึ้น หน่อยมันยก
เพราะว่ามันแจ้งนะปลาซิวมันกำลังเริ่มลงเนาะ
ยายเอาขึ้น
กลางคืนนี่สิบ่มีปลาลงพี่น้องส่วนหลายคันลงก็เป็นปลาดุกเนาะ
โอเคได้
ว้า
ปาโท
เลือกเลือก
แตกแซวๆยามบาทละถังบาทละถังเนาะ
โอ้ยออกไปเลย แห้งมึงใช้หมูมันนะ
เอากระสอบมาใส่ก่อน
ในในนี่แล้ว
เอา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 
บ่
น่ะ
เอาเลือกเลือก
ปลา
มันออกไปอีกเลยนะ
ปลาค่อไปเบิดแล้ว
ว้าว
เก็บใส่ของห้าม ใส่ของ ใส่ของใส่ของอะไรไป
บ่มันบ่รู้ว่าละบ่าวน่ะหายแล้วบ่ อันนี้คือปลาค่อนี่สิเลือก
เลือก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 
ออกไปอีกเลย
เลือกไปเค็งเท่าปลาค่อเออปลาเค็งว่าซั่น
พอเค็งเริ่มตัวใหญ่
ปซิวกันแน่สิกินแซ่บ
หาม
ลงมา
หามมันเอา
อืมออกไปอีกเลย
เราต้องเลือกปลาเค็งไปปล่อยบักหามกระถางหน่อยน่ะ
ตอนที่แรกบ่มีปลาเค็ง
โอ้ยแตกกระจ้า
จับเอาประกอบไม่ใส่ทั้ง
อืมบางเนี้ยมันตายเบิดแล้วพี่น้องตัวยามก่อนนะพอดีได้เผาเพราะมันใส่กระสอบ
มันนอกมันนอก
มันใส่กระสอบไปเนาะ
แต่ก่อนนะ
ไปเดี๋ยวสู เขาเทน่ะมันนอก อืมเขาเท
เดี๋ยวปลาเค็งอัน
อ่อนซ่อนครับพี่น้อง
เลือกใส่นี่ มาเด้อยามตรงยาม
โอ้
ตัวใหญ่เลย
ลีเด้อจ้า
โอ้
บัดนี้
เนาะ
ยกำปลาข้อตัวนี้ก็บ่อยู่
อย่าเพิ่มศูนย์อย่าเพิ่มศูนย์
เออปลาข้อตัวนี้ปลากำดีกันนะ
เออบัดประคอนะคือกำอยู่แท้
มันบ่
<laughs>
มันโพดมันโพ
ได้แล่นไปใช้เหรอเนาะไปอีกเลยนะ
อุ่นน่ะ
เอาเอาเลือกออกปลา
อืมแรงแล้ว
ตัวใหญ่เนาะบาดนี้เนาะ
อืม
ตัวใหญ่แน่ไรปลาเค็งเนี่ย
เออ
ไม่ชอบมันบ่ได้ใหญ่เลยแต่ตัวน้อยๆ ซ้ำนี่แล้วพี่จะคิดว่านี่ใส่คิดตัวโต
คันซ้ำนี่ก็พอดีคิดเบ็ดอยู่เด้
เออพอดีคิดเบ็ดมวน ลูกมึงคิดอยู่ว่านนี่
โอ้ย
ว่าจะเมื่อหายายปิ้งเมื่อเราบ่เห็นแล้ว
เลือกเลือกพี่น้อง สามสิเลือก
เราไปใช้เราไปหาเห็ดบ่
มันก็ตายแล้ว
มื้อนี้ยามเบิดมื้อเนาะ
ว่าเมื่อวัดเด้ แรงวาน
มาเด้อพี่น้องกินปลา
เออลงมา
ลุงโต่งเนาะ ปิกนิกกันอยู่ข้างโต่ง
อืม
พี่น้อง
โอ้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 
เห็นกันก็อยู่ขางโต่งนี่แหละแต่โต่งนี่แหละ
มาเด้อมาเลือกปลานำเด้อ
เลือกปลาจ้า
อ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะปลาเค็งลงใหม่เด้อนี่
บ่มีแต่ปลาดุกเด้อทุกคน
โอ้ปลาดุก
ได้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 
ว่าบ่มี
กำลังจมหา
โอ้ปลาหาก็เห็นปลาดุก
ไปได้กู
เอาว่าอยู่มันดอนบ่อนบ่เกี่ยว
กวดเอาโลดตักเก็บเอาโลด
ปลา อ่อนโซนปลาซิวปลาเข็งพี่น้องมื้อนี้ของปลาคออันนี้
ตักเอาแม่ปักมือได้
โอ้โห
โอ้ตักเอาโลดเด้อบ่บ่ายน้ำไผมาเอ้ย
ให้มือหาผัวได้
หาพวกกระเจ็ดเอาได้ได้
เป็นพ่อเผาให้เนาะ
โย่ ง่วงแล้ว
เลือกพี่น้องผู้ใดอยากหมกอยากหยังก็ได้เนาะแล้วแต่
พี่เด้
สิมกค่ะ
อ
ปาลีเพิ่นสิหมก
มกปลาซิวเด้อ
ตาสวรรค์ก็บ่ทันได้หมกขึ้นเมือให้อีแม่ดอกห่างกะอูมื้อเช้าแล้วก็พากันกินข้าว
ปลากระปิ่งปลาเค็งจ้ะที่ลุงคิดว่านี่
เบิ่งได้งามเด้บ่ได้มีขี้เหงื่อขี้ยุกไว้สวยอยู่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ได้วัดปลาดุก
เนาะ นี่
โอ้ยไม่
มามื้อนี้คือให้ฟรีทุกคน
งึกหัวอยู่งอกๆอยู่
ขายก็ขายซื้อก็ซื้อจ้าคันขอก็ให้อยู่คันถูกใจ เออคัน
ว่า ว่าบอล
เว้าถูกใจก็ให้ฟรี
เออ ก็ถึกใจเขาได้ก็หาย
<laughs> นี
ว่าถือขอขอกินบ่ที่บ่
่ อืม
ว่าบ่ถือขอขอซื้อกับบ่ขาย
อืม ป๊าดปลาเค็งนะมีแต่ไซส์นี้รุ่นนี้เลยเนาะน้อย
อืม ปล่อยเหรอ คือพ่อได้ร่วมเลย
ไปปล่อยแล้วกระถางหนึ่ง
ไม่รวยกำลังมก ปลาซิว
ยามบาดละถังก็ถือว่าม่วนเดะถ้าเป็นแบบนี้
เขาอยากกินมกปลาซิวใหญ่
เอา ไปอาบข้าวไปอาบ
ไปด้วยมกปลาซิวใหญ่นะ
สิ่งไปพอดีเลย เอกสิบอกคือกันละเฮ้ยดำไพ่ขึ้น
เอามาเลือกมาเลือกปลามาเลือกปลาซิวเจ้า
ไพ่เข่า คือปลาซิวไปเลือกตัวใหญ่
ปลาแพงเพิ่นสิหมกปลาเข็ง
ถ้าอยากไหวก็มกเอาจ้า
แม่สวรรค์น่ะบ่ได้ลงมาซ้ำเนาะ
ถ้ามกสดๆนี่มันแซ่บเลย
ปิกนิกพี่น้อง
ไปพี่น้อง
เออเทคนิคการยิง
เบิ่งแต่ท่านั่งนี่เออท่าแต่นี่ก็มันปวดขามันเห็นไปแล้ว
เอาที่สบายใจ เสือเฮาจนมอมแมมเบิด นี่ อันนี้คือกระถางหนึ่งที่เฮายามตอนเช้าเนาะทุกคน ตัวนี้นะมักเกลือไว้แล้วเรียบร้อย อันเฮ็ดปลาแดกปลาซิวเนาะ นี่
อะ
ครึ่งกระถาง หลังจากที่เฮายามตรงแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็สิอยู่นี่เฮาเลยหาเบ็ดลงมาใส่ เดี๋ยวไปใส่เบ็ดปลากับพรไซเนาะ กับสีมอน มอนไปหาใบตองบ่
มันไปใส่อยู่
ไป แนะนำนำคันนานี่ บรรยากาศแบบดีแฮง ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลเนาะ น้ำตนจากจากอยู่ คันนาก็สิไปเบิดเลยแหละ น้ำเซาะ เบิ่งแถวนี้จนมันไหลลัดกัน นี่ แต่ว่าเอาเหยื่อมันน่ะ เอาปลาซิวเนาะ ใส่กลางเว็นนี่สั่นก็เขียดจีน่าบ่หามที่มันกินดี ป๊าด ข้อยว่าอยู่ คันนามันขาดไปแล้ว มื้อเช้านี่ คันนาน่ะบ่าวไปคันหนึ่ง หึ ความแรงของน้ำบ่ได้ธรรมดาเด้อ พากันเลาะใส่เบ็ดปลา
เสียง
ใส่ตอนนี้แล้วก็มื้อแลงก็ใส่อีกเนาะค่ะ
มีเรื่องเรื่องสี่สี่ก็ใส่ ใส่ไปแค่มัน
ยามกลางค่ำน่ะมันสิถูกกว่าตอนนี้ ส่วนหลายตอนใส่ตอนค่ำนี่สิมักถูกปลาดุกเนาะทุกคน ปีนี้ยังบ่ทันได้กินปลาดุกอยู่คือกัน โต่งก็เวลาอยากได้ปลาดุกก็คือต้องเฝ้าเอาเนาะ บางเทื่อมันลงของอยากแจ้งซั้นก็ยามกลางคืน คันเราบ่เฝ้าแล้วมันเอาเงี่ยงมันเกาะขึ้นไปเบิด ซั้นก็คนมาลักยาม เพราะว่ามันเอาง่าย น้ำน่ะก็ไหลลงมาลัดกันเนาะ เพราะว่าลี่นี่มันเป็นลี่รวมเด้ทุกคน นาน่ะมันสิลงมาฝั่งนี้ของอัน ทางนี้ของปลาแหล่ปลาลีเนาะ ของลุงเลินเขาสวรรค์สวรน่ะมันลงมาวางนี่เบิดนี่ เพราะว่าในนี่มันเป็นค้อย แล้วมันก็ลงมาโฮมกัน ก็เลยมาเฮ็ด มาเฮ็ดลี่รวมกันเนาะ ออกบ่อนเดียว ในนี่นะมันเป็นยอดห้องสุดก็ว่าได้ หรือว่าห้องมันสิเกิดแต่นี่เนาะ แต่ก้นพายเราจนลงหลุมพู้น ทุกๆปีก็คือสิมาเฮ็ดหลีเอาปลา เดี๋ยวถาเบิ่งว่าปีนี้มันสิได้หลายส่ำใดเนาะทุกคน เพราะว่าปีที่แล้วนี่ก็ถือว่าได้อยู่ก็บ่ได้หลายแฮงเนาะ ปีก่อนน่ะจนได้ใส่รถไถขึ้น ปีตอนเอื้อยมาแต่ไทยทำอิฐน่ะเนาะ นี่ ปีที่แล้วนี่ก็ปลาก็อยากน้อยอยู่ ปีนี้ก็ปลาเข็งปลาข่อก็น้อยอยู่เพราะว่าช่วงแดดแดด มันสิมีช่วงแดดและน้ำมันก็แห้งเบิดเฮ็ดให้ปลาตายเนาะมันก็เลยบ่ใหญ่ คันแม่นว่าฝนตกตลอดนะปลามันก็สิใหญ่แบบรุ่นใหญ่เลยแหละพี่น้อง เพราะว่ารุ่นแรกนะก็ตายไปหลายเนาะ เดี๋ยวมาใส่ไว้จั่งสิได้มาเลาะยามอีกเด้อนี่ ของไอมอนบ่ถึกแล้ว
ก็ป่ายิงคือก็ป่าใหญ่แท้
ปอด ภู ปลากินบ่จักนี่นะ นะ มาหาเลาะใส่อันเบ็ดกับพรใส่เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจสิมายาม แต่มายามนี่บ่มั่นใจว่าสิได้มายามนำบ่เพราะว่าสวรรค์สิขึ้นไปเปลี่ยนชุดแล้ว แฮมขนาดแดดบ่ออกนี่แหลกกดตอดอยู่ตอนนี้เนาะ นั่นแหละ แขนใหญ่ก็คือเป็นสาเหตุที่แบบว่าบ่ค่อยใส่เสื้อกล้ามเนาะใส่แต่เสื้อแบบนี้ แต่ถ้าอยู่เรือนที่แบบว่าบ่ได้ถ่ายคลิปน่ะถ้าอยู่เรือนละล่ะซ้อนใส่อยู่ <laughs> ผู้ใดเห็นก็ตกใจเนาะมาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่คู่สู่คน ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะไปแล้วสบายดี ฮัม <laughs> เดี๋ยวลุ้น ว่าไผสิหมานส่องไอ้น้องนี่ หากมันถึกส่วงปลาโลกนี่กินแท้แน่นอน